มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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  วิ่งวิ่งวิ่ง ถ้าคลิปนี้มีคนชอบนะ คนชอบมากกว่าสามคน หมายถึงว่า ถ้าไลค์เกินสามคนก็อาจจะมี อี พี ต่อก็ได้นะครับผม แล้วมาหลอนกันต่อ <laughs> แล้วเราก็มาดูสถานที่กันก่อนดีกว่า ก่อนจะเล่น ตรงนี้ก็ โล่งๆครับ นั่งหันหลังให้ความมืด ก็จะเสียวสันหลังหน่อยละฮะ สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Nextbot Chasting หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วเราก็เปิดเสียงสุดกลับมากันอีกครั้งนะครับ คือผมได้สัญญาไว้ว่าถ้าถึงสามไลค์หรือเกินสามไลค์ผมก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง กับบอทตัวใหม่ครับผม บอทที่มีชื่อว่า This Man คือเป็นอะไรที่มัน คือมันน่ากลัวครับ มันน่ากลัว เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่ระดับเนิร์ดกันก่อน แล้วค่อยไปบันเทิงกันต่อที่โหมดอื่นนี่ <laughs> ตอนนี้ขอก่อนนะครับ ขอให้ผมโอ้โหมันเปิดมันเอาดิเดี๋ยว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  โอ้ยเฮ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 ้ยมันเปิดมามาเอาเลยป่ะเปิดมามาเอาเลยป่ะ <laughs> ตื่นเกินไปเปล่าตื่นเกินไปเปล่า เราต้องวิ่งแบบ เราต้องวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ มันจะทำให้ระยะที่เราอยู่กับมันห่างกันออกไปเรื่อยๆครับ ถ้าวิ่งซิกแซกนี่มันจะตามเราเร็วขึ้นนั่นเองนะ อันนี้คือเท่าที่ผมไปเล่นมานะ แล้วก็ถ้ากระโดดครับ ดูหลอดวิ่งตรงนี้ให้ดีๆครับ โอ้โห ไม่มีเวลา <laughs> ไม่วิ่ง วิ่งตรง วิ่งตรงอย่างเดียว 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 ขอให้อย่าทางตัน ขอให้อย่าทางตัน โอ้โห โอ้โห เดินตรงนี้ เดินอยู่ตรงนี้ โอ้โห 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 วิ่งตรงก่อน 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 ถ้าเรากระโดดครับ เลือด เอ้ย ไม่ใช่ดิ หลอด อ่า โอ้ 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 เอ่อ หลอดวิ่งของเรามันจะลดช้าลงนะครับ กว่าจะอธิบายได้ <laughs> วิ่งเป็นโลนะ <laughs> โอ้โห แล้วก็มีสิ่งที่ผมเพิ่งรู้มานะครับว่า ถ้าเรา แย่จริงๆ อืม อืม เฮ้ย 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 ถ้าเราได้ถึง สิบสาม เหรียญนะครับ มันจะเหมือน hack map ครับ มันจะมัน มันจะโชว์เหรียญขึ้นแบบทั่ว map เลยฮะ ว่าเหรียญอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย โอ้โห นี่ผมพยายามสุดยอด ที่ผมพยายามที่จะอธิบายไปด้วยเล่นเล่นไปด้วย แล้วมันก็ลกๆอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องถึง สิบสาม เหรียญก่อนนะ อ๋อเหมือนง่ายนะ จริงๆเหมือนง่ายนะ ตอนนี้เท่าไหร่ สิบสอง เหรียญ อีกเหรียญเดียว อีกเหรียญเดียว โอ้โห ทางตันป่ะเนี่ย ทางตันป่ะเนี่ย เห็นไหม มันจะโชว์เหรียญขึ้นมาทั้งหมดในแมปในแผนที่ ตอนนี้เราต้องรีบรีบ โอ้โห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 โอ้วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยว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 ทางนั้นทางนั้นทางนั้นนี่ฮะโอ้โหทางนี้เลยเว้ยโอ้โหโอ้โหวิ่งตรงก่อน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 แล้วมา slow down เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งตรงก่อนวิ่งตรงก่อน โอ้มันตามมาติดๆครับเดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ โหเดี๋ยวเราวิ่งตรงก่อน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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โหไม่ไหวไม่ไหววิ่งตรงวิ่งตรงก่อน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  โอ้โอ้วิ่ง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 ก่อนวิ่ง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 วิ่งตรงเลยฮะวิ่งตรงเลยฮะวิ่งตรงเลยฮะ ตอนนี้ โอ้โหโหโหเฮ้ยทางนี้ได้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 โอ้โหมันมันจะรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอ้โห ไอตัวนี้มันไอตัวนี้มันโคตรที่จะน่ากลัวฮะ หึ โอเค ก็ จบเป็นพิธีเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากชอบนะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าชอบก็จะทำอีกแน่นอนนะครับ แต่รอบนี้ขอพักก่อน ถ้า คลิปนี้ เหมือนเดิมครับเกินสามไลค์ เราจะกลับมาทำอีก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ